Me
ขอบคุณค่ะ
เหลือเพียงแค่เราและเสียงดนตรี
ขอบคุณค่ะพี่เอฟ
อืม
อืม
คืนนี้เธอเป็น flower I'm a butterfly อยากอยู่ด้วยกันก่อนช่วงเวลาของเราสองคนจะหาย ยังพอมีเวลา ให้เราได้รัก ยังพอมีเวลา
เวลา
ให้เราได้เข้าใจ
หนูส่งไอดีให้แล้วนะคะ
ที่เคยทำให้เธอเสียใจอยากจะบอกว่าฉันเสียใจพูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไป
แป
อยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม
ด นะ ก็จะได้ไหม
ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ I'm trying to keep you on my mind ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา
ขอบคุณนะพี่เอฟ
ตอนนี้ยังพอมีเวลา
พอมีเวลา
ตอนนี้ยังพอมีเวลา ในบางทีฉันทำผิดไปแต่ว่าเธอก็ให้อภัยเพราะว่าเธอไม่เหมือนกับใครที่เดินเข้ามาแล้วเขาก็ไปฉันไม่เคยจะมีอะไร but girl you come to share my life.
หรือ สะดวกที่ไหน
Baby can't you stay can't you baby can't you stay tonight ยังพอมีเวลาให้เราได้รัก ยังพอมีเวลา ให้เราได้เข้าใจกันที่เคยทำให้เธอเสียใจอยากจะบอกว่าฉันเสียใจพูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไปอยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม
เธอไป
ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไข
ไปแค่ใคร
ในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ ไม่อยากให้รักต้องพังลงไป ในตอนนั้น ก็เธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ I'm trying to give you all my mind ตอนนี้ยังพอมีเวลา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ยังพอมี
ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา
หนูกำลังส่งนะรอแป๊บ เน็ตหนูช้า ลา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 
เพียงแวบเดียวที่ได้เจอ มันทำให้รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร โอ้โอ้ใจฉันอยากจะได้เธอ มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล โอ้โอ้ ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบ้านอยู่กันจนผิวเราย่อนยานโอ้ยโอ้ยอยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนาน เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมาไหว อยู่ที่ทุกอย่างมันไหวคบคบและเลิกกันไปจะเหมือนเป็นความหวังสุดท้าย ทั้งเงินทองทั้งความดังฉันให้เธอได้ทุกสิ่งทั้งหัวใจทั้งเวลา I'll give you anything ฉันจะไปหามาอีกถ้าเธอนั้นยังคิดไม่พอมีเท่าไรให้เธอหมด I'll give you all of me
เอ้ย
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, all of me เธอรู้หรือเปล่ามีคนข้างกายเธอ เออ เพียงแวบเดียวที่ได้เจอ มันจะไม่รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร โอ้โอ้ใจฉันอยากจะได้เธอ มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล
อีกเจ็ดร้อย
ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบ้านอยู่กันจนผิวเราย่อนยาน
หนูตั้งเป้าไว้ว่าหนูจะหาได้วันละสองพันเพชร
Oh yeah, oh yeah
หนูจะหาได้ไหม
อยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนาน
เคยเป็นเพลย์บอย but now I'm not อาจเป็นเพราะเจอคนที่ดีต่อใจ เคยเป็นคนแย่แต่เปลี่ยนไปเพราะฉันแพ้
พี่เอ ฟ
บอกเลยว่ารักเธอ my darling Focus on your body and mine รักเธอสุดหัว partner เพียงใครรักที่ไม่มีวันสุดท้ายรักที่ไม่มีวันตาย no lie เธอคือรักรันดู
อืม
yeah เธอคือความรักที่ฉันตามหานาน
เรื่องราวเดียว
ขอบคุณนะคะ
ได้เจอ มันจะไม่รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร
โหลดแช่อีกแล้วเดี๋ยวก็โดน
ใจฉันอยากจะได้เจอ
โรดี้ thank you
มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปไกล
หาเพลงแบบ เซลล์ๆก่อน
ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบานอยู่กันจนผิวเราหย่อนยาน
ไม่สนใจ หรอกค่ะพี่เอฟ
Oh yeah oh yeah อยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องเล่าบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนาน
อีกนิดเดียวเอง แต่ ได้ค่ะพี่เอฟ
คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย
เพลงอันนั้นอยู่ไหนวะ
ฉันยังคงฝันละเมอ
เอาเพลงนี้ดีกว่าโอป้าแมยอง
I'm
ฮัลโหล
care for you.
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่เอฟ
You make it look like it's magic.
พี่จานฮัลโหลหนูกลัวมันเวน
I see nobody, nobody but you, you, you.
พี่เอฟค่ะ โอป้า thank you
I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being used. So I love when you call unexpected.
ขอบคุณค่ะ อันนี้คำซันดาอันนี้คำ
'Cause I hate when the
ซันดีนะ ขอบคุณนะพี่เอฟ
So I'ma care for you, you, you.
I'ma care for you, you, you.
มีท่าอ้าปากด้วยนะ
Yeah.
มีท่าอ้าปาก
'Cause girl, you're perfect. You're always worth it.
ชอบแบบไหนสั่ง ได้เลยค่ะ
And you deserve it. The way you work it.
แบบไหนเนาะ หนึ่งร้อยค่ะพี่เอฟ
I
หนึ่งร้อยค่ะพี่เอฟ
did. Shit. Girl, you earned it.
ชอบแบบไหนต้องสั่งแล้วพี่เอฟ
Yeah. You know our love would be tragic.
พี่ซันสวัสดีค่ะ
So you don't pay it, don't pay it. No mind, don't we live in no lies.
เฮ้ยแต่แซ่บกว่านี้
Hey,
ดีครับ
you're my favorite kind of night. So I love when you call
โอ้ no ฮัลโหล โมก
'cause I
โมชาโมค่า
when the moment's expected. So I'ma care for you, you, you. I'ma care for you, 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 you. Yeah.
ไม่มีค่ะ
Girl, you're perfect.
พี่ต้นวันนี้กินข้าวกับอะไร
Always worth it. Always worth it. And you deserve it. You deserve it. The way you work it. The way you work it. 'Cause girl, you earned it.
Show your leg.
Earned it. Earned it. Yeah. All that lonely night,
อุ้ยอย่าแกล้งกันลูก แมวหนูโคตรเดือด
be love, but we felt the love and made us believe it was only us.
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่แอฟ
Convinced we were broken inside. Yeah, inside. Yeah, girl, you're perfect. Girl, you're perfect.
พี่เอฟ
Always worth it.
โอ้ thank you พี่ชอน
Always worth it. You deserve it. You deserve it. The way you work it. The way you work it.
ขอบคุณนะคะพี่เอฟ
Girl, you earned it. Earned it. Earned it.
No, don't say. เสื้อเกะกะนะครับ ถ้าเอาเสื้อออกต้องเท่าไหร่ดีนะ โอ้โหพี่เอฟมาขนาดนี้แล้ว จัดไปเลยปะ จัดไปเลย มาขนาดนี้แล้วพี่เอฟ ต้องจัดแหละ โอ้ พี่เอฟ ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยโอ้ยอีกนิดเดียวแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวแล้ว
If I do this every day, said often.
เดี๋ยว
That's how
น่าจะได้ข้างหนึ่งค่ะ
wave, not so
น่าจะได้ข้างหนึ่งค่ะ
To do it either way. Often, baby, I can
ขอบคุณค่ะ
rain.
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
Bet you like it when I show up in town.
อีกนิดเดียวเอง
Tell me to stop it. Just
หนูก็ไม่กล้าถอดเมื่อวานนี้หนูถอดแล้วหนูโดน
Baby, you want it, yeah.
อุ้ยยูเยอะอ่ะแป๊บนึงได้ไหม
Time to do it, so forget the time.
Thank you.
My position, take me down. Tell me to stop it. Just let me on top it.
Just พี่เอฟอีกนิดเดียวเอง
Ask me if I do this every day.
พี่เบ น
Said often. Ask how many times she rode the wave, not so often.
พี่เบนอีกนิดเดียวเอง โอ้ยพี่เอฟหลงชื่ออยู่แล้วอ่ะ
Baby, I can make that
หนูจะยืนแล้วก็ถอดเสื้อให้โอ้เหี้ยเล่นซะแบบน่ากลัวเลย เล่นน่ากลัวเกิน
Make that pussy poppin'. Do it how I want it. Often, often. Girl, I do
พี่เบนสวัสดีค่ะ
Make that pussy poppin'. Do it how I want.
Slow it down if you need to. Oh, show me how just to please you.
พี่เบนสวัสดีค่ะ พี่ชานพี่ชาน today no kiss me เหรอ พี่เว้นทำลายถึงบ้านยัง ทำลายถึงบ้านหรือยัง